สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับผมได้นำตัวเองนิดนึงนะครับผมดร.มนูญชื่นชมเป็นผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบวาล์วไฮดรอลิกใน เครื่องจักรกลการเกษตรของคูโบต้าครับ วาล์วตัวนี้นะครับอาจารย์ครับ มี เป็นวาล์วพิเศษที่เขาสร้างขึ้นมาสำหรับในงานเครื่องจักรกลเกษตรโดยเฉพาะ นะครับ อาจารย์ครับวาล์วตัวนี้เราเรียกว่าวาล์ว 4/3 P ต่อถึง T แต่เชื่อไหมครับมันอยู่ใน3ตัวอยู่ในตัวเดียวกัน โดยปกติแล้วถ้าเราแยกเห็นไหมครับถ้าเราใช้ปั๊มตัวเดียวแล้วมี P ต่อถึง T ทุกอันเมื่อไหร่ มันไม่สามารถที่จะส่ง pressure ให้กับตัวอื่นได้ในกรณีที่มันค้างตำแหน่ง แต่วาล์วนี้เป็นวาล์วพิเศษทุกครั้งที่มันทำงานมันจะปิดบล็อกวาล์วอีก2ตัวทันทีเลย นะครับ เขาสร้างตัวนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเห็นไหมครับทุกครั้งที่มันค้างตำแหน่งอยู่ P จะต่อถึง T ทำให้ปั๊มของเราไม่รับโหลดเราเรียกมันว่า unloading ปั๊ม รูปร่างเป็นยังไงครับอาจารย์มาดูนะครับผมหยิบให้อาจารย์ดู เห็นไหมครับ นี่คือวาล์วของคูโบต้า มี P มี T เห็นไหมครับ มีคันโยก3ตัวนั่นหมายถึงมันสามารถที่จะเลื่อนวาล์วได้3จุดเลยมีวาล์ว3ตัว A B P กับ T ใช้ร่วม A กับ B แต่ละตัวที่ไป control กระบอกสูบ มี manual เป็นตัวควบคุม นี่คือวาล์วเขาเรียกว่า cassette valve เป็นวาล์ว 4/3 ที่อยู่ในชุดเดียวกัน นะครับมันไปใช้งานตรงไหนครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ดูว่าสิ่งที่เขาไปใช้งานคืออะไร อาจารย์เห็นไหมครับว่าในส่วนนี้กระบอกสูบ A ดันขึ้นลงกระบอกสูบ B เป็นตัวขุดตัก กระบอกสูบ C นี่เป็นมอเตอร์เห็นไหมครับหมุน พูดง่ายๆว่าวืดวืดขุดตักยกขึ้นหมุน ไปปล่อย นี่คือเครื่องจักรกลการเกษตรเลยเครื่องขุด เครื่องตักดินอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราจะมีกระบอกสูบ ทั้งหมด2ตัวบวกกับมอเตอร์ไฮดรอลิก วงจรมันก็คืออะไรครับ P ใช้ร่วมกันหมดเลย T ก็ใช้ร่วมกันหมด แต่ A กับ B ของวาล์วแต่ละตัวก็ไปเข้ากระบอกสูบ A เข้าไปกระบอกสูบ B แล้วก็ในส่วนของกระบอกสูบ C นี้เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกแทน อาจารย์ครับทำไมเขาไม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเขาใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกเขาเพราะว่าครับระบบมอเตอร์ไฮดรอลิกนั้นจะ ได้ torque มากกว่ามอเตอร์ธรรมดาถึง 3-4 เท่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงใช้ในระบบ ที่ใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกแทนมอเตอร์ไฟฟ้า เรามาดูวิธีการต่อครับวิธีการต่อก็ง่ายนิดเดียวอาจารย์ครับ อาจารย์เห็นไหมครับอาจารย์มีวาล์วนี่คือวาล์วของผม มี P มี T เห็นไหมครับมี AB อยู่3ชุด เพราะนั้นขั้นตอนแรกผมจะต้องต่อ P ก่อนเสมอเลยนะครับตัวนี้คือ pressure ผมต้องต่อตัว T ก่อน นี่คือ T ผมต่อละ T ก็เข้า T ของปั๊ม T ของปั๊มก็คือ3ตัวหลังนี้นะครับ ต่อไป pressure เนื่องจาก pressure มันลงถึงศูนย์แล้วผมก็ต่อ pressure ได้เลย เห็นไหมครับผมต่อ P เข้าไป pressure ผมต่อ P ต่อ T ละเหลือ AB ไล่ครับกระบอกสูบ A ผมไปต่อที่อะไรครับ วาล์วตัวที่1ผมไปที่กระบอกสูบ A ผมต่อ เข้าไปเลย นี่คือ ตัวที่1เข้ากระบอกสูบ ตัวที่1วาล์วชุดที่1ผมต่อเรียบร้อยแล้วต่อไปต่อวาล์วชุดที่2เห็นไหมครับต่อลักษณะเดิม ก็คือ AB ของตัวที่2ของผม ผมต่อชุดที่2เรียบร้อยแล้วต่อไปชุดที่3คือมอเตอร์ ผมก็ต่อเข้ามอเตอร์เลย เห็นไหมครับ ต่อก็ง่าย P เข้า P T เข้า T AB เข้า working element ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 แค่นั้นเอง พอผมเปิดปั๊ม แล้วผมโยกคันโยก 3 ตัว เห็นไหมครับ ก็คือผมเป็นไงครับ วืดกระบอกสูบที่ 1ทำงาน กระบอกสูบที่ 2 ก็คือตัวขุด ผมจะขุดมันตกแตกตกแตกก็ได้ โยกไปโยกมาได้ ครับ โยกปั๊บพอตักปั๊บผมยกขึ้น ผมให้กระบอกสูบยกขึ้น ยกขึ้นเดินปั๊บผมหมุน เห็นไหมครับ มอเตอร์ไฮดรอลิกก็จะหมุนเลย หมุนไปถึงตำแหน่งผมก็ค้าง นี่คือข้อดีของวาล์วคูโบต้าตัวนี้ คือวาล์ว4/3 P ต่อถึง T อาจารย์เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ค้างตำแหน่ง pressure มันจะลงถึงศูนย์เลย นั่นหมายถึงปั๊มของเราจะทำงานน้อยมาก เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ที่ขับ ปั๊มของเราก็จะทำงานน้อยเหมือนกัน ก็คือสิ้นเปลืองพลังงานน้อยลง เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของที่เราเรียกว่าวาล์วคูโบต้า ไม่ใช่คูโบต้าเดียวทุกยี่ห้อก็ใช้ลักษณะนี้ก็คือเป็น ควบคุมด้วยมือ โดยที่อะไรครับ เรา ยกขึ้นยกลง ขุดตัก หมุนใช้มอเตอร์หมุน ให้ได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการ แล้วก็เป็นไงครับ เป็นวาล์วพิเศษที่ ทุกครั้งที่ค้างตำแหน่งไม่ว่าวาล์วตัวไหน ที่เราเลื่อนมัน P จะต่อถึง T ทำให้ปั๊มเรารับ load น้อยลง pressure จะเข้าใกล้ศูนย์เลยครับ นิดหน่อย เนื่องจากเป็น friction ของสาย pressure จะขึ้น 1-2 บาร์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของวาล์ว ลักษณะนี้ที่เขาสร้างพิเศษ วาล์วตัวนี้ ทำในเมืองไทย นะครับ เมืองไทยบริษัทเมืองไทยทำได้ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่อาจารย์ จะไปใช้ในเรื่องของระบบการควบคุมไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกลการเกษตรได้ นี่คือข้อดีครับ มันอาจจะมี วาล์ว4 จุด 5 จุดก็ได้ ถ้ามันมีการเคลื่อนที่ที่เป็นไงครับ ซับซ้อนมากขึ้น มีกระบอกสูบที่ควบคุมหลายๆจุด แต่นี่เป็นวาล์ว basic เลยที่จะใช้วืดวืดขุด ตืดแล้วก็ ยกขึ้น หมุน ปล่อย จืด เพราะนั้นนี่คือหลักการของระบบ ไฮดรอลิกในเครื่องจักรกลการเกษตรครับ หวังว่าอาจารย์คงจะได้รับความรู้ไปได้นะครับถ้าสนใจอุปกรณ์ไฮดรอลิกเหล่านี้ อาจารย์สามารถมาติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมัน หรือบริษัทเอลเว่ประเทศไทยจำกัด หรือ partner เราก็ได้บริษัทยูโฟไรนะครับเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ ให้ความรู้กับท่านอาจารย์ว่าในอุตสาหกรรมปัจจุบันนี้มีอะไร นะครับ หวังว่าจะต้องติดตามผมต่อไปแล้วผมก็จะ พูดในเรื่องของการควบคุมที่เป็น sequence ในระบบไฮดรอลิกอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ